ผมได้ยินว่าที่นี่มีไอติมรสชาติแบบคาวด้วยคือเอาเมนูของคาวมาทำเป็นขนมหวาน ก็มาขี่ม้าหน้าบ้านนี้ก่อนได้ว้ายเกือบตก สวัสดีครับทุกคนผมโจวี่และนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางเจอกันทุกวันเสาร์นะครับทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 วันนี้ต้องบอกทุกคนว่าผมมาแทนน้องโอนินครับเพราะว่าน้องโอนินเขาคิตตี้เรียบร้อยแล้วนะครับเขาท้องเสียเขาทนไม่ไหวจนผมต้องตีมือกัน เดี๋ยวพี่ไปลุยแทนแกเองเจ้าโอนินน้อยให้โอนินเขาได้นอนพักผ่อนซึ่งทำไมผมต้องพูดแบบนี้ครับเพราะว่าธีมที่โปรดิวเซอร์เลือกมาปกติแล้วผมจะรับหน้าที่ในการลุยไปทำกิจกรรม adventure เดินขึ้นเขาลงห้วยเที่ยววัดเที่ยวป่าแต่ว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ผมจะได้ความรู้สึกของน้องโอนินแบบเต็มๆว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่ได้กินกาแฟอร่อยๆขนมดีๆเนี่ยมันรู้สึกเป็นยังไงโอ้โห เอาละพูดมาขนาดนี้ผมบอกทุกคนก่อนนะครับว่าผมพาทุกคนมาอยู่ที่ภาคกลางตอนบนที่นี่คือจังหวัดอุทัยธานีหลายคนมองว่าอุทัยธานีเป็นเมืองผ่านไม่รู้ว่าทำมาที่นี่จะไปเที่ยวที่ไหนนะครับผมคัดมาทั้งหมด4สถานที่เริ่มต้นที่แรกนะครับผมโจวี่จะพาทุกคนไปที่วัดอุโปสถารามวัดเก่าแก่กว่า200ปีริมแม่น้ำสแกกรังที่นี่นะครับเป็นโบราณสถานที่สำคัญและขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับอากาศร้อนๆช่วงเดือนเมษาพฤษภาแบบนี้ต้องไปกินไอศครีมโฮมเมดครับที่นี่มีไอศครีมโฮมเมดที่โด่งดังมากๆซึ่งเขาใช้วัตถุดิบท้องถิ่นจากจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมาผลิตเป็นไอศครีมกว่า 20 รสชาติที่นี่ก็คือร้านชื่นอุทัยนั่นเองครับหลังจากนั้นครับกินไอติมเสร็จแล้วผมจะพาทุกคนไปลองชิมขนมไทยต้นตำรับชาววังที่มีการอบควันเทียนร้านนี้ชื่อว่าร้านไทยและปิดท้ายหลายคนบอกว่าเอามาอุทัยแล้วจะไปนอนที่ไหนล่ะนี่ผมแนะนำที่นี่เลยที่นี่คือบ้านสวนจันทิตานะครับเป็นโฮมสเตย์ของคุณลุงคุณป้าวัย 70 ปีที่เขาเกษียณอายุราชการจากการเป็นคุณครูซื้อที่ดินกว่า 3 ไร่ปลูกต้นไม้เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีบ้านไม้กว่า 6 หลังที่ร่วมมือกันกับสถาปนิกน่ารักมากทั้งหมดทั้งมวลนะครับใน 4 สถานที่ที่ว่านี้ในธีมของเราชื่อว่า Day Trip Slow Life เที่ยวอุทัยให้ชื่นฤทัยถ้าพร้อมแล้วเราจะไปลุยจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้กันเลยวู้ โอ้บรรยากาศตอนเช้าที่อุทัยสดชื่นมากๆเลย นี่คือริมแม่น้ำสแกกลังนะครับ ตอนเช้าเนี่ยเดินจากตลาดข้ามมา ฝั่งนู้นคือเกาะเทโพนะคุณผู้ชม โอเคครับทุกคนผมพาทุกคนนะครับเดินข้ามสะพานจากแม่น้ำสแกกรังเมื่อสักครู่นี้นะครับที่นี่คือเกาะเทโพนะครับด้านหลังของผมก็คือวัดอุโปสถารามนะครับวัดนี้สร้างขึ้นเมื่อแต่ปีพุทธศักราช 2324 นะครับเป็นศิลปะในแบบฉบับรัตนโกสินทร์ตอนต้นที่สวยงามมากๆเลยด้านหลังทุกคนลองสังเกตนะครับนี่คืออุโบสถที่หน้าบันนะครับมีรูปภาพงานเขียนของจิตรกรสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นแล้วก็มีการก่ออิฐถือปูนนะครับสีขาวที่สวยงามเรื่องราวประวัติที่เนี่ยมีการเล่าว่าในสมัยก่อนนะครับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จประพาสนะครับผ่านแม่น้ำสแกกรังเนี่ยก็ล่องเรือมาชาวบ้านเนี่ยได้มีการสร้างแพเพื่อรับเสด็จนะครับแล้วก็ได้มีการสร้างพระพุทธรูปนะครับหล่อเงินเป็นแบบฉบับ ศิลปะสไตล์รัตนโกสินทร์ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 5 แต่ในท้ายที่สุดนะครับในหลวงรัชกาลที่ 5 ก็ได้พระราชทานพระพุทธรูปหล่อเงินเนี่ยให้กับชาวบ้านแล้วก็ให้ประดิษฐานไว้ที่วัดเพื่อความเป็นสิริมงคลและให้ชาวบ้านได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ วัดอุโปสถารามนะครับอย่างที่บอกไปว่าสร้างขึ้นมาปีพุทธศักราช 2324 การก่อสร้างพระอุโบสถรวมถึงวิหารที่อยู่ติดกันเนี่ย เลยมีความผสมผสานนะครับและมีกลิ่นอายความเป็นรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้อย่างลงตัวมากๆครับที่นี่นะครับชาวบ้านเขาจะเรียกขานกันว่าวัดโบสถ์หรือบางคนที่เก่าแก่กว่านั้นจะเรียกว่าวัดโบสถ์มโนรมนะครับผมเลยพาทุกคนมานั่งอยู่ในโบสถ์หรือพระอุโบสถที่ใช้ประกอบพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะครับด้านหลังของเราจะเห็นว่าเป็นองค์พระประธานแต่จะมีด้วยกันถึง5องค์เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบนั่งนะครับซึ่งก็เป็นศิลปะการก่อสร้างแบบรัตนโกสินทร์เช่นเดียวกันสิ่งที่โดดเด่นในพระอุโบสถหลังนี้เนี่ยก็คือภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่ทุกคนทีมงานผมเข้ามาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสวยและงดงามมากๆแม้ว่าการเวลาจะผ่านมากว่า200กว่าปี ผมพาทุกคนนะครับมาดูด้านหลังพระวิหารและพระอุโบสถอย่างที่เล่าให้ฟังไปนะครับ ว่าที่นี่จะมีเจดีย์3แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบในสมัยรัตนโกสินทร์อยุธยา และก็แบบสุโขทัยที่สวยงามอยู่ข้างหลังเลย ถึงแม้ว่าจะแตกต่างตามรัชสมัยนะครับ แต่ว่าลงตัวมากๆเลย และตั้งอยู่ริมแม่น้ำสแกกรัง ถ้าเดินมาขวามือของผมอีกนิดนึงนี่ฮะคือมณฑปแปดเหลี่ยมสร้างในแบบยุโรปนะครับหรือว่าสไตล์ตะวันตกก่ออิฐถือปูนนะครับ รูปทรงเนี่ยจะแตกต่างและแปลกตามากๆ ข้างในนะครับจะเก็บรวบรวมโบราณวัตถุไว้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนเดินข้ามสะพานไปนะครับ เราจะกลับไปฝั่งจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะพาทุกคนไปดับกระหายคลายร้อนด้วยการกินไอติมโฮมเมดนะครับ 20 กว่ารสที่มีชื่อร้านว่า ชื่นอุทัยจะชื่นใจขนาดไหน ไปกินไอติมกันไป บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ น้องใหม่จากไทยทิปสับปะรดภูแลอบแห้งสูตรพริกเกลือยูสุ โดยเชฟมิชลิน ผมพาทุกคนนะครับเดินข้ามสะพานแม่น้ำสแกกรังนะครับ มายังย่านตลาดเก่านะครับ ที่นี่จะเป็นใจกลางเมืองเลย คือถนนศรีอุทัยนะครับ ร้านที่ผมจะพาทุกคนมาชื่อร้านเหมือนจังหวัดเลย แต่ว่าเติมคำว่าชื่นเข้ามาก็คือชื่นอุทัยไอศครีมโฮมเมดต้องเล่าให้ทุกคนฟังครับว่าเจ้าของร้านสองสามีภรรยา เดิมทีเนี่ยเป็นพนักงานประจำนะครับ หรือว่าพนักงานบริษัททำอาชีพ graphic designer แต่ว่าภรรยาชอบกินไอติมมากๆ กินเป็นชีวิตจิตใจเลย บวกกับที่มีน้องชายและน้องสาวทำไอศครีมมานานกว่า 10 ปี และเอาวัตถุดิบที่โดดเด่นของจังหวัดอุทัยธานีเนี่ยมาแปลงเป็นไอศครีมนะครับ ผมได้ยินว่าที่นี่มีไอติมรสชาติแบบคาวด้วยคือเอาเมนูของคาวมาทำเป็นขนมหวาน เดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติที่ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ เข้ามาด้านในแล้วนะครับ บรรยากาศร้านน่ารักมากๆ เปิดเพลงเบาๆ แอร์เย็นๆ นี่มีเมนูให้เลือกหลากหลาย จริงๆ เขามีเมนูเครื่องดื่มด้วยนะ แก่นมะปี๊ดอ้อยอินเจนนะครับเขาเอาน้ำอ้อยมาผสมมะนาว คือทุกอย่างเนี่ยก็เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านท้องถิ่นของที่นี่นะครับ รวมถึงไอศครีมเริ่มต้นสกู๊ปเล็ก 20 บาทเท่านั้นราคาดีมาก นี่นะครับคือไอติมหรือว่าไอศครีมของร้านชื่นอุทัยนะครับจริงๆเจ้าของร้านเขาบอกว่ามีเมนูเกือบๆจะ100รสชาติแล้วนะครับแต่ว่าในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีอยู่ที่หน้าตู้สลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปนั่นหมายความว่าถ้าคุณผู้ชมมาอาจจะไม่ได้มีรสชาติที่ผมได้ลองทานในวันนี้แต่นอกจากไอศครีมแล้วเขายังมีเครื่องดื่มนะครับอย่างอันนี้เป็นกาแฟแก่นมะปี๊ดนะครับคือเขาเอาส้มมะปี๊ดเนี่ยกับตัวกาแฟแก่นมะกรูดที่ปลูกในจังหวัดอุทัยนะครับมาผสมผสานเข้าไว้ด้วยกันผมเดารสชาติว่าคงเหมือนอเมริกาโน่ส้มแต่ว่าเป็นส้มมะปี๊ดที่มันอาจจะมีกลิ่นหอมกว่าเดี๋ยวขอลองชิมเลย โอ้ หอมมาก แล้วมันจะแบบเปรี้ยวปลายไม่เปรี้ยวโดด เข้ากับกาแฟสดชื่นมากในช่วงอากาศร้อนแบบนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าเมนูที่เป็น Secret เมนูจะไม่มีที่หน้าตู้แต่มาถามที่ร้านได้นี่ครับคือของคาวขึ้นชื่อของอุทัยต้มส้มปลาแรด ไม่มีกลิ่นของคาวเลย เฮ้ย แปลกใหม่มากคือมันมีความเค็มของเกลือหรือน้ำปลาอ่อนๆเนี่ยแล้วมันมีความเปรี้ยวของต้มส้มแล้วมีเนื้อปลาแรดอะ ที่มันไปด้วยกันได้ดีกับของหวานแปลกมากแต่อร่อยผมอยากให้ทุกคนมาลองนะ นี่ ราคาเริ่มต้นที่นี่ก็ดีมาก20 บาทราคาเริ่มต้นแบบลูกเล็กนะสกู๊ปเล็ก อีกหนึ่งอย่างที่เขาภูมิใจนำเสนอนี่ครับ edible ครับนะครับก็คือเป็นแก้วกินได้ก็คือจริงๆแล้วมันก็คือทำมาจากโคนนั่นแหละแต่ว่า เป็นโคนในรูปแบบของแก้วนะครับ เจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่า มีความตั้งใจอยากจะลดการใช้พลาสติกนะครับ แซนด์วิชก็จะเป็นไอศครีมที่เราเลือกรสชาติได้อย่างนี้เป็นรสชาไทยสีส้มเข้มข้นลองกินเลย กรอบนอกนุ่มในแล้วชาไทยเข้มข้นอ่ะ ไม่หวานเลยทุกคนแบบหวานน้อยอ่ะ เฮ้ยผมขอมาแทนโอดินแบบนี้บ่อยๆได้ไหมผมอยากมาแทนมีความสุขเลยขนาดนี้วะเนี่ย อุทัยทิพย์ โอ้โห น้ำอุทัยทิพย์อุทัยทิพย์ที่สมัยพ่อๆแม่ๆเราเอามาทาหน้าทาปากอะ มาเป็นไอติม แล้วเขาใส่นมไปหน่อยหนึ่ง มันเลยมีความนวลๆของนมและกลิ่นของอุทัยทิพย์เนี่ยมันขึ้นเลยหอมมากสดชื่น ถ้าใครมาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้วยังไม่รู้ว่าช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆแบบนี้จะไปพักที่ไหนมากินขนมเครื่องดื่มที่ร้านชื่นอุทัยนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยเขาเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้ายาวไปจนถึง 4 ทุ่มอย่างที่บอกวันหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณสัก 20 กว่ารสชาติแต่จริงๆแล้วเมนูเขาอะมี 90 เกือบ100เลยนะ มาแต่ละวันไม่เหมือนกันก็ถือว่าสนุกดีได้มาลุ้นว่าวันนี้จะได้ลองทานอะไรและอย่าลืม secret เมนูนี่ เมนูคาวต้มส้มปลาแรดลองถามดูว่าวันที่มาเนี่ยมีหรือเปล่าถ้าได้ลองชิมรับรองว่าติดใจหลังจากนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปกินขนมไทยกันบ้างชื่อร้านไทยแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้ ขอดื่มด่ำกับเมนูไอติม ผมเดินจากร้านชื่นอุทัยนะครับสักประมาณ 300 เมตรมาถึงร้านไทยที่นี่คือร้านคาเฟ่ที่ผสมผสานความเป็นสตูดิโอด้วยหมายความว่าเวลาที่ทุกคนมาที่นี่นอกจากจะได้ทานขนมไทยตำรับชาววังที่มีการอบควันเทียนหอมกรุ่นและยังได้ถ่ายรูปสวยๆในบ้านไม้ แบบอดีตนะครับที่เขาได้ renovate กลายเป็นร้านอาหารร้านเครื่องดื่ม ในริมสวนแบบนี้สวยงามมากเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในว่าขนมไทยที่ว่าหน้าตาเป็นยังไงและรสชาติจะอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันตามมา โอเคเข้ามาข้างในร้านน่ารักมากครับนี่คือเมนูขนมหวานนะครับที่บอกว่าราคาเริ่มต้น15 บาทเท่านั้นก็สามารถเลือกได้เลยใช่ไหมครับอันนี้มีอะไรบ้างครับแนะนำให้ฟังหน่อย
ใช่ อันนี้จะมีเป็นลูกชุบค่ะ
ลูกชุบผลไม้ครับ
ค่ะ
ทานง่ายแต่อันนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โหเป็นกลีบสวยงามมาก
อันนี้จะเป็นผกากองค่ะข้างในเป็นไส้ถั่วกวนค่ะ
ผักกากองข้างในเป็นไส้ถั่วกวน
ถ้าเป็นดอกไม้อันนี้จะเป็นอาลัวสด้ค่ะ
โอ อาลัวสดน่ากินทุกอย่างเลยนี่ก็มีวุ้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นเครื่องทองค่ะ
ทองเอก อ๋อเครื่องทองเครื่องทองคืออะไรครับ
ใช่ จะเป็นเช่นอันนี้ทองเอกนะคะแล้วก็จะมีเป็นวงเดือนดาราค่ะแล้วก็ดาราทองค่ะ
วงเดือนดารา โอ้ชื่อเพราะมาก
เม็ดขนุนนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นฝอยทองค่ะ
ฝอยทองโอ
แล้วก็จะมีเป็นเส้น่ห์จันทร์ค่ะ
และจริงๆที่เนี่ยก็จะมีเครื่องดื่มกาแฟน้ำผลไม้ต่างๆอาหารคาวครบเลยเดี๋ยวผมจะหาที่นั่งบริเวณริมสวนและเดี๋ยวจะสั่งเมนูทั้งคาวหวานเครื่องดื่มเลยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมสั่งอะไรบ้างโอเคเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะกัน ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ ว้าวน่ากินทุกอย่างเลยครับแม้ว่าร้านนี้ร้านไทยนะครับจะเป็นร้านคาเฟ่ที่โด่งดังเรื่องขนมไทยแต่ว่าก็มีของคาวที่น่ากินมากๆผมจะเริ่มจากข้าวคลุกข้าวแมว เป็นปลาทูนะครับทุกคนนี่โอ้โหตักไปยังไงก็เนื้อปลาทูฉ่ำ หอมปลาทูมากอร่อย แล้วก็นี่แม้ว่าจะดูแบบเฮ้ยอันนี้ธรรมดาไปหรือเปล่าเทียบกับอย่างอื่นอันนี้คือกะเพราหน่อไม้ไข่ดาวนะครับที่อุทัยเนี่ยเขาโด่งดังมากเรื่องของหน่อไม้ คน กะเพราหน่อไม้อร่อยมาก ทานข้าวเสร็จแล้วก็ต้องทานหวานสิครับอย่างที่บอกไปว่าที่นี่มีขนมไทยต้นตำรับชาววังอบควันเทียนหอมกรุ่นเลยเดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับซึ่งก็จัดเป็นสำรับแบบนี้จานละ15 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีเครื่องดื่มอีกเพียบเลยอย่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นชาที่เขาผสมไว้หลายอย่างเลยก็คือจะมีชาหอมหมื่นลี้ชาอูหลงและก็ชากุหลาบนะครับนี่ก็ยังมีเมนูอย่างอื่นอีกอย่างเช่นอันนี้ชาไทยนะครับที่เขาจะมีอบเชยหรือว่าซินนามอนเนี่ยอยู่ด้านบนด้วยอันเนี้ย ทองดำก็คือลาเต้นะครับแล้วก็จะมีทองหยอด อีกเมนูที่ผมอยากกินมากเลยเป็นเปียกปูนโบราณนะครับเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าเป็นเปียกปูนใบเตยสีเขียวนะแต่ว่าเปียกปูนโบราณแบบนี้ต้องสีดำแล้วก็กินกับมะพร้าวขูด อร่อยมากมันนุ่มแล้วละลายไปเลย อร่อยมากอันนี้ผมยกให้เป็นแบบ ที่สุดเลยอ่ะเฮ้ยอร่อยจริงๆ ร้านไทยนะครับเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 4 โมงเย็นจะมีอาหารข้าวหวานและเครื่องดื่มแบบนี้แต่ต้องบอกว่าหลังจาก 4 โมงเย็นไปแล้วเขาจะปิดร้านแล้ว 6 โมงเย็นเป็นต้นไปถึง 4 ทุ่มจะเป็นไทยบาร์ครับทุกคนเป็นลานแล้วทุกคนก็มานั่งดื่มเครื่องดื่มทานอาหารมีดนตรีสดฟังโอ้โหสุดจะบรรยายหลังจากนี้ผมจะพาทุกคนไปดูที่พักกันนะครับเป็นโฮมสเตย์น่ารักน่ารักของคุณลุงคุณป้าแต่จะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกัน เอ้าทุกคนมาถึงกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับนี่คือบ้านของผมเอง <laughs> ที่นี่คือสถานที่สุดท้ายที่ผมจะพาทุกคนมาพักกันนะครับนั่งรถมาสักประมาณ15 นาทีที่นี่คือบ้านสวนจันทิตาที่เนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมด6หลังนะครับแพทเทิร์นแต่ละหลังเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปสาเหตุก็เพราะว่าคุณลุงคุณป้าเขาตั้งใจปลูกต้นไม้ไว้และที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าเวลาดีไซน์บ้านเนี่ยจะให้มีการออกแบบเพื่อหลบต้นไม้ที่เขากำลังโตเพราะว่าไม่อยากไปโค่นเขาทิ้งซะถือว่าสวยงามและก็ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอย่างธรรมชาติมากๆเลยครับ และนี่คือบ้านที่ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับด้านหน้าก็จะมีสำหรับใครที่พาลูกหลานมาเนี่ย ก็มาขี่ม้าหน้าบ้านอย่างนี้ก่อนได้ว้ายเกือบตก ว้าวโอ้บ้านน่ารักมากๆเลยดูเตียงโอ้เตียงเบลเลอร์เลย ว้าจบลงแล้วนะครับกับทริป1วันที่จังหวัดอุทัยธานีที่ผมโจวี่พาทุกคนมาในธีมที่มีชื่อว่า Day Trip Slow Life เที่ยวอุทัยให้ชื่นฤทัยหวังว่าวันนี้จะชื่นฤทัยทุกคนนั่งทบทวนดีกว่าว่าวันนี้ทั้งวันไปที่ไหนกันมาบ้างนะครับเริ่มต้นตอนเช้าผมพาทุกคนไปกราบพระขอพรและดูความสวยงามของจิตรกรรมฝาผนังที่วัดอุโปสถารามนะครับจากนั้นผมพาทุกคนไปกินชื่นอุทัยนั่นก็คือไอศครีมโฮมเมดที่มีมากกว่า 20 รสชาติ อยากให้ทุกคนได้ไปลองชิมไอศครีมต้มส้มปลาแรดโอ้โหอยากให้ลองชิมกันหลังจากนั้นผมพาทุกคนไปที่ร้านไทยที่นี่มีขนมไทยต้นตำรับชาววังอบควันเทียนหอมมากๆแล้วก็ปิดท้ายมานอนที่นี่นะครับที่นี่คือบ้านสวนจันทิตานะครับถ้าอยากรู้ว่าตลอดทั้งวันใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ขึ้นมาเลย แต่ถ้าอยากติดตามรายการของเราขึ้นมาแล้วนี่คือ QR code ครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาสแกนเลยจะเด้งไปที่แฟนเพจ Facebook เที่ยวไม่ซ้ำทางถ้าสแกนไม่ทัน search ใน Facebook ได้ว่าเที่ยวไม่ซ้ำทางฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ทุกจังหวัดทุกสถานที่ที่ผมโจอี้และทีมงานตั้งใจพาทุกคนไปเพราะเที่ยวทั้งทีก็อยากให้เที่ยวไม่ซ้ำทางติดตามให้ดีว่าสัปดาห์หน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Amarin Tiwi.